สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่า ชั่วโมงนี้ต้องพูดถึงนิดนึงเพราะว่าเขามากับราคาค่าตัวที่ ที่ร้อนแรงกว่าเดิมเพราะว่าในความปลอดภัยที่ดีและมีครบในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแต่ที่สำคัญครับราคามีการปรับใหม่ จากเดิมราคารถล้านกว่าบาทล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะตอนนี้ต้องบอกว่า Mazda CX-3 ข้างๆผมคันนี้ มากับสีใหม่และราคาใหม่รุ่นท็อปสุดครับต้องบอกก่อนเลยอันนี้นำเรื่องหลักเลยรุ่นท็อปสุดราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น Proactive เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของ Mazda CX-3 ในปัจจุบัน ที่มีราคาไม่ถึงล้านนะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทและที่สำคัญครับในรุ่น Base รุ่นเริ่มต้นราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าเป็น Mazda CX-3 รถใน เอส ยู วี B segment ที่มีราคาจำหน่ายที่ถือว่า ร้อนแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ครับของ Mazda ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลพวงจากการปรับ จุดยืนใหม่นะครับในซีรีส์ของ เอส ยู วี segment ที่ Mazda เองปัจจุบันมีรถในในคลาสนี้ถึงสองรุ่นกับ CX-3 เดิมทีและเจ้าใหม่ก็คือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่มีการปรับให้มี position ที่แตกต่างกันทำให้ราคาค่าตัวเนี่ย น่าสนใจเป็นอย่างมากเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า Mazda CX-3 ห้าวันนี้เนี่ย ออปชันเป็นอย่างไรบ้างกับราคาจำหน่ายที่บอกแล้วครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้กับ Mazda CX-3 รุ่นท็อปสุด สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ครับเรามาชมกันครับ เริ่มต้นมาดูที่ภายนอกกันครับ Mazda CX-3 ใหม่ตัวในโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด จริงต้องบอกว่าพื้นฐาน CX-3 ใหม่ในโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย คล้ายกับเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่ามีการเพิ่มเติมในเรื่องของสีใหม่กับราคาที่เปลี่ยนไป สีใหม่ เจ้าสี Polymetal Grey เนี่ยตอนนี้ในเรียกว่าหลายๆรุ่นเนี่ยมีเจ้าสีเนี้ย เข้ามาให้แล้วแต่ก็จะมีการ ปรับราคาจำหน่ายนิดนึงคือถ้าเลือกสีนี้รู้สึกว่าถ้าเป็น Mazda CX-3 นี่จะเพิ่มเงินประมาณ หมื่น หมื่นสองพัน บาท ในเจ้าสีเทาสีนี้นะฮะซึ่ง ทำให้ตัวรถเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวจะเรียกว่าเป็นสีเทาที่ ฮิตสุดในยุคนี้ ด้านนอกออปชันที่บอกออปชันเดิมก็คือมาครบในระบบ i-Active Sense ซึ่งเป็น ระบบมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ที่ Mazda จับมาใส่ในหลากหลายรุ่น CX-3 เองก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ใส่เข้ามา มีทั้งเรดาร์จะอยู่ด้านหน้านี้ เจ้าเซ็นเซอร์ที่อยู่หลังโลโก้เนี่ยครับ ในเวอร์ชันท็อป Proactive เนี่ยโลโก้จะไม่เหมือนกับรุ่นรุ่น base รุ่นเริ่มต้น ด้านหลังคือเซ็นเซอร์ จะมีเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับรถด้านหน้าทำงานร่วมกับกล้อง ที่กระจก หน้าเนี่ยครับด้านบนจะมีกล้อง ซึ่งทำงานในการตรวจจับวัตถุตรวจจับรถ ซึ่งในเจ้า i-Active Sense ที่ใส่มาเนี่ยในเจ้า CX-3 เนี่ยใส่มาระบบก็คือ ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ซึ่ง Mazda มีชื่อว่า Mazda Radar Cruise Control เนี่ย ใช้ในการล็อกความเร็วกับรถคันหน้า เกาะความเร็วรถคันหน้า แต่เป็นระบบความเร็วที่เกาะกับรถคันหน้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในตั้งแต่วิ่งจนถึงจุดหยุดนิ่ง จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบมันจะตัดออกนะครับ ก็คือไม่ได้ถึงศูนย์ฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบตัวนี้ก็ทำงานในลักษณะรถของการเคลื่อนที่ทำงานได้ดี แต่เพียงแค่ว่าไม่ได้หยุดถึงจุดหยุดนิ่งต้องบอกงั้นนะครับ และเซ็นเซอร์กะระยะ ด้านหน้าก็มีให้ สี่ จุด ด้านหลังก็มีให้ ที่สำคัญในเวอร์ชันนี้มีระบบ Around View ด้วย กล้องรอบคันมีให้กล้องก็อยู่นี่ครับ ซึ่งสามารถเรียกดูด้านในรถได้ เราจะเห็นว่ากล้องรอบคันเป็นประโยชน์มากสำหรับรถในปัจจุบัน กระจังหน้าที่เป็นเส้นแนวนอนเนี่ยต้องบอกว่าในตระกูล ซี เอ็กซ์ หลายรุ่นยังใช้อยู่ แต่ถ้าเป็นสังเกตครับในโฉมใหม่ๆอย่าง CX สามสิบ เนี่ยจะเป็นรูปโลโก้ Mazda ที่เหมือนลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาวกับดีไซน์ใหม่ที่ที่น่าจะเป็นจุดๆดวงดาวเนี่ย เทรนด์นั้นอะในตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ ยังใช้กระจังหน้าทรงเดิมอยู่นะครับอ่ะไปดูด้านข้างครับ ด้านข้างเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีรายละเอียดมีอุปกรณ์ให้เห็นว่ามาเต็มสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้ครับ สำหรับ Mazda CX-3 ในรุ่น Proactive ที่ถือเป็นรุ่นท็อปสุดของ Mazda CX-3 ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกออปชันมาถือว่าจัดเต็มนะครับ ด้านข้างสังเกตว่าด้านข้างเนี่ย ดีไซน์เดิมเพิ่มเติมคือสีใหม่ ออปชันที่มีให้เต็มก็คือชุดล้อแม็กขอบ สิบแปด ในเวอร์ชันนี้จริงๆบอกว่าล้อแม็กมีตั้งแต่ขอบ สิบหกจนถึงขอบ สิบแปด แต่ สิบหก จะมีในรุ่นล่าง รุ่นท็อปสุดจะเป็นล้อขอบ สิบแปด มาพร้อมกับยางขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด หน้าและหลังเท่ากันนะครับเจ้าแม็กลายที่ถือว่าโดดเด่นสวยงามขึ้นนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะสำคัญด้านข้างรุ่นนี้มีกล้อง Around View ด้านบนมีเจ้า moonroof มาให้เป็นออปชันถือว่าเป็นออปชันที่มีให้ครบ ในเรื่องนี้มากับในเรื่องของระบบกุญแจ keyless ที่ได้กุญแจโฉมใหม่ อ่ะเนี่ยครับ เจ้ากุญแจโฉมใหม่ กุญแจตัวนี้ทรงดีไซน์จะเห็นเลยว่ามีดีไซน์ ของการกดปุ่มกดอยู่ด้านข้าง ซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ของรีโมทของ Mazda ในรุ่นนี้ออปชันมาเต็มคิ้วข้าง ตั้งแต่ในการ Minor Change เนี่ยคิ้วข้างจะมีการเสริมโครเมียมด้านข้างขึ้นมาให้มันมีดีไซน์ที่เพิ่มความหรูหรากับความสปอร์ตเข้าอย่างลงตัวนิดนึงครับอ่ะไปดูด้านท้ายกันครับในในเรื่องของด้านท้ายของ CX-3 ใหม่ครับ ในด้านท้ายของ Mazda CX-3 ครับ ในจุดเด่นก็คือหลังจากมีการ Minor Change หนึ่งครั้งเนี่ยชุดไฟดีไซน์ใหม่เราจะเห็นถึงความสวยเฉี่ยวของไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี Tube เนี่ยครับในเส้นนำแสงของไฟหรี่และไฟเบรก แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ แอล อี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก ไฟเลี้ยวและไฟถอยยังคงเป็นหลอดธรรมดาอยู่แต่ก็ให้ detail ของไฟที่ทำงานได้หลากหลายขึ้น อุปกรณ์มาตรฐานมีครบ ปัดน้ำฝนหลังไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ สาม ไปจนถึงเสาอากาศแบบ shark fin อันนี้ก็เป็นออปชันที่มีให้ครบจากโรงงาน จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของถ้อยเสีย ถ้อยเสีย คู่ครับ จะเห็นถ้อยเสียคู่ซ้ายขวา ให้อารมณ์สปอร์ต ใน Mazda CX-3 ตัวนี้มีอารมณ์สปอร์ตที่เป็นรถ เอส ยู วี B segment ที่มีความเป็นสปอร์ต ด้านท้ายเนี่ย เราจะเห็นถึง ความอเนกประสงค์ของรถในสไตล์ เอส ยู วี ซึ่งถือว่า มี ที่ในการไว้ของเนี่ยถือว่าได้ดีระดับหนึ่งนะ แต่อาจจะไม่เท่ากับ CX-30 ต้องพูดคำนั้นนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น ยางอะไหล่มีให้ ยางอะไหล่ตรงนี้จะเป็นยางอะไหล่ไซส์คนละไซส์นะครับ เป็นกระทะเหล็กพร้อมยางอะไหล่ไซส์ที่ถือว่าไซส์เล็ก ยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า เอ้ย อาร์ สิบหก ใช้ในการพาตัวรถไปซ่อมบำรุงเท่านั้นนะครับ เครื่องมือเราเห็นเครื่องมือก็จะมีให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็น ที่ถอดล้อที่ลากรถอยู่ด้านในจะถูกเก็บซ่อนไว้อย่างดี ถือว่าให้อรรถประโยชน์ใช้สอยที่ถือว่าสะดวกนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระเบาะของ CX-3 ตัวนี้ยังสามารถขยายพับในระดับเรียกว่า เกือบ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 จะแบนราบแต่ยังไม่ถึงแบนราบทีเดียวก็คือเกือบเกือบนะฮะในแบบ หกสิบ สี่สิบ เราเห็นนะครับด้านนี้ สี่สิบ ด้านนี้ หกสิบ ซึ่งสามารถพับโดยการแค่กดปุ่มเท่านั้น แต่เราต้องถอดตัวนี้ เจ้าแผ่นบังแดดเนี่ย ถอดเจ้า แผงท้ายออกเก็บ อันนี้ก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้อย่างดี ในมาตราเอมิเตอร์ของ Mazda CX-3 ในปัจจุบันต้องบอกว่าจุดเด่นก็คือสี สีใหม่ที่บอกว่าเป็นเทรนด์ฮิตในยุคปัจจุบัน CX-3 ตัวนี้ในมาตราเอมิเตอร์ผมให้ถึง แปดจุดห้า ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่ ทำได้ดีในเรื่องของหน้าตาที่โฉบเฉี่ยวของเจ้า CX-3 คันนี้ครับ อ่ะไปดูด้านในครับ ภายในห้องโดยสารครับต้องบอกว่าเราอยู่ในห้องโดยสารด้านหลังของ Mazda CX-3 ใหม่ จุดไหนที่มีความเปลี่ยนแปลงบ้างต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงก็คือหลักๆก็คือในเรื่องของรายละเอียดภายในสีดำในตัวท็อปเนี่ยจะมีรายละเอียดก็คือมีการเดินเดินลายได้เดินลายได้สีเทานะฮะแล้วก็ข้างๆสีเทาแล้วก็มีมีวัสดุที่เหมือนหนังกลับที่เราอาจจะเรียกว่า Alcantara เนี่ยครับที่ตรงด้านข้างเนี่ยให้ดูหรูหรานะครับมากขึ้นด้านบนจุดเด่นก็คือมี moonroof ใช้ระบบเปิดแบบ manual เนี่ย moonroof เรามีให้ moonroof ข้างบนให้ความกว้างสะดวกสบายของภายในห้องโดยสารได้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของมีในเรื่องของที่วางแก้ว ในเวอร์ชั่นใหม่ของ CX-3 มีที่วางแก้วมาให้แล้ว เรื่องของหมอนพิงศีรษะใน CX-3 ก็อย่างที่บอกครับเป็นหมอนแบบที่แอบเนี่ยเวลาใช้งานต้องยกขึ้นนิดนึงนะฮะเพื่อให้รับศีรษะได้สะดวกแล้วมันจะไม่ดันต้นคอนะครับเวลานั่ง ความกว้างสะดวกสบายเนี่ย ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยจะเห็นว่าใน Mazda CX-3 เนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยอาจจะดูแบบพื้นที่น้อยนิดหนึ่งสังเกตว่าขาผมเนี่ย จะละพอดีกับเบาะหน้าเบาะหน้าผมปรับให้ผมนั่งสบายเนี่ยข้างหลังเนี่ย อาจจะแคบนิดนึงนะครับต้องบอกงั้นก็คือนั่งได้แต่มันจะพอดีนิดนึงระยะขาอาจจะเหลือน้อยหน่อยนะในตรงนี้ด้าน headroom ก็ยังถือว่าเฉียวๆไม่ถึงกับติดนะครับนั่งก็ยังถือให้ความสบายระดับหนึ่งถ้าผมให้มาตราเอมิเตอร์ในเรื่องของความกว้างของห้องโดยสารขอแยกนิดนึงว่าในเรื่องความกว้างของโดยสารเนี่ย คะแนนเขาอาจจะ เสียไปมากหน่อยก็คือผมให้เอมิเตอร์ในในเรื่องความกว้างของห้องโดยสารของ CX-3 คนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ด ถือว่า ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะเสียคะแนนในเรื่องความกว้างแต่ได้ในเรื่องของสีดีไซน์รายละเอียดที่เก็บให้เนี่ยเก็บให้ดีนะครับแต่เรื่องที่ได้คะแนนถ้าแยกกันเนี่ยในเรื่องของ อุปกรณ์ต้องถือว่าอุปกรณ์คือทำได้ดีขึ้นถ้าอุปกรณ์ความสะดวกสบายในห้องโดยสารระบบที่มีให้เนี่ยต้องบอกว่าใน CX-3 ใหม่เนี่ยได้ระดับ แปดจุดห้า เลยถ้าในตรงนี้คือจะแยกกันนิดนึงแต่ถ้าความกว้างเนี่ยคะแนนจะเสียเยอะนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอุปกรณ์ในตำแหน่งของเบาะด้านหน้าในตำแหน่งคนขับเราจะเห็นถึงอุปกรณ์ที่มีให้มากขึ้นใน CX-3 ใหม่คันนี้ครับ รถในคลาส เอส ยู วี B segment ที่เรียกว่ามีราคาที่น่าจับต้องเขาเรียกว่า คนที่กำลังมองหาเนี่ยต้องให้ความสนใจเพราะราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เลยครับไม่ถึงล้านออปชั่นมาเต็มสิ่งมาเต็มผมบอกครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยมาเต็มเต็มตรงไหนเนี่ยครับ ระบบ Adaptive Cruise Control ง่ายๆแค่กดใช้งานตั้งระดับความห่างของรถได้นะครับหน้าจอมี Heads Up Display มีระบบ Blind Spot ที่คอยเตือนเวลารถมาด้านข้างในมุมอับสายตาเตือนที่กระจกข้างที่สำคัญ Heads Up Display เนี่ยครับ จะมีบอกด้วยใน Heads Up Display จะมีไฟเป็นเรียกเป็นขีดสองขีดเนี่ยเตือนขึ้นมาเลยว่า รถมาแถบไหนด้านไหนมีระบบเตือนรถด้านหน้าในกรณีที่อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุไปเราขับเพลินๆเนี่ยคันหน้าอาจจะชะลอความเร็วเราลืมเราเหม่อ จะเป็นเสียงเตือนและพร้อมระบบเบรกเนี่ยช่วยนำขึ้นมา ในเวอร์ชันนี้ครับ จอเป็นระบบสัมผัสแล้วนะเราสามารถเลือกการทำงานใช้จอสัมผัสใช้ Command Control ตรงนี้ก็ได้ ใช้กดที่จอก็ได้ แต่ในการกดที่จอเนี่ยเราจะบอกว่าหลายท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมกดกดแล้วมันไม่ทำงาน ถ้ารถวิ่งอยู่หรือมีการใช้ความเร็วเกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถ้าเราใช้ Command Center ตรงนี้ หรือใช้ปุ่ม Multifunction ที่พวงมาลัยด้านซ้ายตรงนี้ เจ้าระบบที่ใส่มาให้ใน Entertainment มี Apple CarPlay Android Player มาให้แล้ว ก็คือเป็นใช้บลูทูธใช้สัญญาณ Wi-Fi เป็นตัว control จุดเด่นที่ถือว่าน่าจะเป็นคันเดียว ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นคันเดียวในคลาสที่มีขายอยู่ในราคาขนาดนี้ ต้องบอกเป็นคันเดียวเลยที่ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ torque converter ก็คือเกียร์อัตโนมัติแบบฟันเฟือง ที่ในขณะที่รถ เอส ยู วี B segment ในคลาสนี้ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เกียร์เป็น ซี วี ที ซึ่งให้ความโดดเด่นในเรื่องความนุ่มนวลแต่อรรถรสในการขับเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าเกียร์เนี้ยให้อรรถรสที่ ผมว่าผมยังติดอยู่ผมชอบเกียร์ตัวนี้มากกว่า ซี วี ที นะให้ความสนุกในการขับที่มาก มากับอัตราทดหก speed ซึ่งเดี๋ยวเราไปลองครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า สองร้อยสี่ นิวตันเมตร กับเกียร์อัตโนมัติ หก speed เนี่ยจะเป็นอย่างไร เราไปลองสัมผัสกันครับ เดิมทีต้องบอกว่า Mazda CX-3 เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวผมได้สัมผัสมาหลาย ๆ ครั้ง ก็ต้องบอกประทับใจในเรื่องของอัตราเร่ง เครื่องยนต์ตัวนี้ตอบสนองในเรื่องความประหยัดได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าการใช้น้ำมันก็รองรับหลากหลาย เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมดูในตัวเลขก็จะเห็นเลยว่าสเปคเนี่ยของ Mazda CX-3 เครื่อง สองพัน ตัวนี้รองรับน้ำมันได้ตั้งแต่ อี สิบ อี ยี่สิบ จนถึง อี แปดสิบห้า ถามว่าในความประหยัดในการใช้งานนอกเมือง ตัวเลขก็อยู่ประมาณ สิบสาม จากการทดสอบบ่อยๆ ก็อยู่ประมาณ สิบสาม กิโลลิตร สิบสาม กว่า สิบสามจุดสี่ อะไรเงี้ย ถือว่าให้ความประหยัดได้ระดับหนึ่งเลยนะ ในระบบเครื่อง สองพัน เอ็น เอ เครื่องนี้นะ ในการเดินทางนอกเมืองที่ความเร็วเดินทาง ร้อย ร้อยยี่สิบ ตามกฎหมายกำหนดเนี่ย ต้องบอกว่าถือว่าประหยัดดีเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเตือนนะตืดๆเตือน เพราะผมเปลี่ยนเลนโดยผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ซึ่งถ้าเราทำอีก เปลี่ยนเลนอีก ไม่เปิดไฟเลี้ยว มันก็จะเตือนอีกครับ แต่ตอนนี้อย่าง blind spot เตือนเนี่ย เตือนอะไร นี่คือเตือนว่ามีรถมาด้านข้าง นี่คือความปลอดภัยที่อยากจะให้รู้ ดูในเรื่องอัตราเร่งครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ลองกดกันดู กดเนี่ยวิ่งอยู่ หกสิบ สบายๆ กดอัตราเร่ง ในโหมดปกตินะ นี่เห็นไหม อัตราเร่ง ถือว่าเครื่องจัดนะ แล้วอย่างเกียร์ครับ อัตโนมัติแบบฟันเฟืองเนี่ย มันให้อรรถรสอ่ะ ให้ความสนุกสนานในการขับขี่ ผมว่าให้การตอบโจทย์ในเรื่องของความสนุก ความมันในการขับ อรรถรสในการขับเนี่ย ถือว่าดีระดับหนึ่งเลย ซึ่งตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ CX-3 ใหม่ ต้องบอกอย่างนี้ครับ แล้วถ้าเทียบกับ ซี วี ที ล่ะ ต้องบอกว่า ซี วี ที จะมีจุดเด่นในเรื่องของความนุ่มนวล แต่อรรถรสของการขับเนี่ย ผมว่ายังไงเกียร์อัตโนมัติแบบฟันเฟืองแบบที่มี torque converter เนี่ย มันให้อรรถรสในการขับ ที่สนุกกว่านะฮะในตรงนี้เลย ก่อนหน้านี้ราคาจำหน่ายค่าจะอยู่ในกลุ่ม B segment ตอนบน ต้องบอกงี้ในราคาล้านหนึ่งแสนกว่าๆในเวอร์ชันรุ่นอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ในรุ่น Proactive เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าราคาจำหน่ายของเจ้า CX-3 เนี่ย ราคาจำหน่ายเขา เขา drop ลงมาเยอะ เพราะเริ่มต้น เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ท็อปสุดคันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถือเป็นราคาที่ ที่โอเคนะ ถือว่าโอเคมากเลยราคาขนาดนี้คุณจะได้รถ แบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ย Mazda ที่มีออปชันในเรื่องความปลอดภัยครบ อัตราเร่งที่ดีนะครับ แต่จุดจุดต้องบอกว่าจุดอ่อนเขาจะมีนิดนึงในเรื่องของขนาดตัวถัง ถ้าคุณใช้งานรถในระดับเป็นสองท่านเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยคุณอาจจะไม่เห็นได้ความคุณอาจจะได้ความคล่องตัวที่เป็นจุดเด่นเลย แต่ถ้าเกิดคุณมองหารถสักคันที่มีความกว้างสะดวกสบายของโดยสารที่มากหน่อยเนี่ย น้ำหนักการใช้งาน สี่ คนหรือ ห้า คนบ่อยๆเนี่ย คุณอาจจะต้องข้ามไปมองเจ้า Mazda CX-30 ใหม่ ซึ่งถือว่ามีความยาวของฐานล้อที่มากกว่า ตัวรถที่กว้างกว่า และมีเบสที่มาจาก Mazda สาม ซึ่งใหญ่กว่า ถือว่าจุดเด่นเลย อันนั้นก็มีให้คุณเลือกลองดูครับว่า คันไหนจะถูกใจและ ถูกสไตล์ของคุณสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ฝากครับ ชอบแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกัน และสำคัญครับ ฝาก แอปพลิเคชันดีๆครับ Car Buddy แอปพลิเคชันสำหรับคนรักรถ ฝากเอาไว้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ